เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายเฝิงคุณติวเข้มพรพรรณกับ สิบสี่ สาวไทยเราที่ลุ้นล้มโปแลนด์พร้อมกับเวียดนามออกมาสะพรึงประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการแข่งขัน วี ที วี ครับที่ไทยเราเองก็ตอบรับเข้าร่วมในรอบ สี่ ปีเลยทีเดียว และก็ตามคาดเลยครับทีมชาติไทยของเราส่งเยาวชนในรุ่น ยี่สิบเอ็ด ปีไปตบตู้เย็นที่จัดหนักจัดเต็มพร้อมคว้าแชมป์ในรายการนี้ และก็มีคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามหลายคนเลยที่ออกมาพูดถึงไทยเราครับทั้งบอกว่าเชิญไทยมาแข่งทำไมถ้าเกิดไม่เอาตัวจริงร่วมแข่งขันปิดท้ายกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับกับลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดของวอลเลย์บอลเนชั่นลีกโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับที่ต้องบอกเลยว่าเตรียมที่จะรับศึกหนักในการแข่งขันเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งล่าสุดครับมีภาพออกมาเกี่ยวกับแคมป์สาวไทยในชุดที่เตรียมเจอกับโปแลนด์นะครับก็ปรากฏว่าพรพรรณเกิดปราชญ์หลังจากเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาและก็พักผ่อนจำนวนเกือบสองวันก็ได้ตบเท้าเข้าแคมป์เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ฝึกซ้อมนะครับและก็น่าจะมีการฟื้นฟูร่างกายกันก่อนเช็คอาการบาดเจ็บกันก่อนเพราะอย่างที่รู้กันครับพรพรรณเนี่ยลงเล่นเต็มแมตช์ตลอดหกเดือนเต็มเนี่ยแทบจะลงทุกแมตช์ให้กับ Orlando Valkyries จนสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ซึ่งการกลับมาก็เป็นที่แน่นอนครับต้องฟื้นฟูร่างกายและก็พูดคุยเรื่องระบบการเล่นระบบการฝึกซ้อมกันหน่อยและที่สำคัญไปกว่านั้นครับก็มีภาพออกมานะครับที่พรพรรณเองได้มีการพูดคุยกับเฝิงคุณในเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่เท่าที่ดูก็น่าจะมีการพูดถึงการเล่นที่อเมริกาการฝึกซ้อมและก็แนวทางการเล่นที่ไทยเราจะเจอกับโปแลนด์รวมถึงเนชั่นลีกปีนี้ด้วยดูแล้วเนี่ยเฝิงคุณเองก็จะเน้นเป็นพิเศษนะครับพอพรพรรณมาแคมป์วันแรกก็มีการพูดคุยกันเลยและแฟนชาวไทยเราก็อาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับทั้งการเล่นทั้งการเซตบอลเพราะอย่าลืมว่าเฝิงคุณเองเป็นอดีตกัปตันทีมชาติวอลเลย์บอลจีนชุดที่ได้แชมป์โอลิมปิกปี สองพันแปด ซึ่งตอนนั้นเฝิงคุณได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมตัวเซตยอดเยี่ยมคือเป็นตำนานวอลเลย์บอลของจีนเลยนะครับไม่งั้นสื่อจีนหลายๆสื่อไม่ติดตามสาวไทยเราแน่นอนเพราะว่าในแคมป์ของเราเนี่ยยากที่สื่อนั้นจะติดตามได้แต่ว่าจีนเขาก็ยังตามอยู่ตลอดนะครับเนื่องจากมีฮีโร่ของชาติเขาอย่างเฝิงคุนเนี่ยมาร่วมเป็นทีมงานสตาฟและร่วมเป็นตัวฝึกซ้อมกับตำแหน่งตัวเซตด้วยซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นภาพกันแล้วนะครับที่เฝิงคุนมีการติวตัวเซตทุกรุ่นอายุทุกชุดเลยทั้ง สิบเก้า ปี ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่รวมถึงรุ่นอายุ สิบหก ปีด้วยซึ่งโค้ชออสก็ได้ออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่าจะมีการฝึกซ้อมร่วมกันนะครับเพื่อให้น้องๆที่เป็นเยาวชนเนี่ยได้เห็นรุ่นพี่ชุดใหญ่ออกมาซ้อมและก็จะเป็นแรงบันดาลใจและก็ซึมซับรูปแบบการเล่นไปในตัวด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราจะได้เห็นการเล่นใหม่ๆของสาวไทยสิ่งที่อยากเห็นที่สุดเนี่ยก็คือการเซตเนี่ยนะครับพอบอลพันผนึกกำลังกับเฝิงคุณแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นรูปแบบการเซตจะเป็นแบบไหน บอลเร็วบอลหลากหลายของเราเนี่ยอันนี้ก็ต้องลุ้นและก็ต้องตามเชียร์กันดูครับส่วนฝั่งของชมพู่พรพรรณเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาบอกก่อนหน้านี้แล้วว่าความฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทั้งเรื่องของสภาพจิตใจสภาพร่างกายคือเอาง่ายๆพรพรรณเนี่ยแข่งสัปดาห์หน้าเลยก็แข่งได้นะครับแต่ก็ยังต้องมีการซ้อมอยู่ประมาณสองสัปดาห์ก่อนที่จะเจอทีมชาติโปแลนด์ในวันที่สี่มิถุนายนนี้แต่ว่ารูปแบบการซ้อมอาจจะไม่มีการเปิดเผยนะครับเพราะว่าช่วงสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์เนี่ยโค้ชออสบอกว่าจะเป็นการเตรียมแท็กติกสู้กับชาติยักษ์ใหญ่อย่างโปแลนด์ในเกมแรกของเนชั่นลีกยังไงก็รอชมรอติดตามกันนะครับส่วนในเรื่องของการถ่ายทอดสดสาวไทยเราในการแข่งขันเนชั่นลีกครับตอนนี้เนี่ยถามว่ายังมีลุ้นไหมกับโค้งสุดท้ายก็ยังมีลุ้นอยู่ครับเพราะว่าในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยราคาลิขสิทธิ์อาจจะลดลงเพราะอย่างที่รู้กันครับตอนนี้ราคาลิขสิทธิ์แพงหูฉีกมากๆมีราคาเวอร์วังกระโดดไปจากปีที่แล้วเนี่ยสามล้านเหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบหนึ่งร้อยล้านบาทคือมันแพงมากๆนะครับแพงแบบที่ว่าเอกชนไม่กล้าซื้อเพราะถ้าเกิดซื้อไปปั๊บเนี่ยต้องซื้อทั้งทัวร์นาเมนต์แต่ก็จะโปรโมทได้เพียงแค่สองสนามนะครับสนามสุดท้ายที่อเมริกาเนี่ยเวลาแข่งขันมันตีสองตีสามบ้างมันก็อาจจะทำให้ไม่ได้มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาชมกันเยอะก็เลยเป็นเหตุผลที่เอกชนเนี่ยตัดไปได้เลยครับเขาอาจจะไม่มีทางซื้อนะแต่หน่วยงานที่มีทางซื้อก็ต้องเป็นรัฐบาลนะครับรัฐบาลเนี่ยก็ต้องมา support ตรงจุดนี้ด้วยเพราะอย่างอินโดฟิลิปปินส์เวียดนามมาเลเซียก็ซื้อลิขสิทธิ์กันหมดแล้วนะครับไทยเรายังไม่ได้ซื้อเลยถ้าเกิดถามถึงตอนนี้ช่องที่มีโอกาสจะซื้อมากที่สุดเนี่ยเป็น T-Sport นะแต่ว่า T-Sport ก็บอกว่าแต่ว่า T-Sport เองก็บอกว่ายังไม่ได้ทำงบประมาณตรงนี้ไว้นะครับก็เป็นเหตุผลว่าตอนนี้เนี่ยตัดไปแล้วหนึ่ง point ก็คือ T-Sport ที่เป็นช่องทีวีของรัฐแต่ก็ยังมีลุ้นนะครับถ้าเกิดว่าใกล้แข่งขันเนี่ยราคาลิขสิทธิ์มันถูกลงแฟนชาวไทยอาจจะได้ดูฟรีกันเหมือนเดิมซึ่งราคามันก็แพงเกินจริงแพงเวอร์วังจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าสาวไทยเราฟอร์มดีมีโอกาสคว้าแชมป์เนี่ยมันก็ต้องซื้อแหละแต่นี่ราคากระโดดไปไกลมากๆนะครับก็เป็นเรื่องยากนะที่เอกชนจะเข้ามา support ตรงนี้ก็เหลือเพียงแค่หน่วยงานของรัฐเท่านั้นนะครับที่จะซื้อให้แฟนชาวไทยเราได้ดูเพราะตอนนี้ สิบแปด ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบห้า ครับพาเหรดกันซื้อครบทั้งหมดแล้วนะเหลือเพียงแค่ไทยเพียงชาติเดียวที่ยังไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์เลยทั้งฝรั่งเศสเยอรมันอิหร่านอิตาลีญี่ปุ่นเนี่ยก็ซื้อกันหมดแล้วนะครับเกาหลีใต้ก็ซื้อผ่านช่องทาง เอส บี เอส Sport เนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ซื้อผ่านช่องทางซิโก้สปอร์ตโปแลนด์ก็ซื้อผ่านช่องทางโพซัสสปอร์ตนะครับส่วนเซอร์เบียสโลวีเนียตุรกียูเครนรวมไปถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยเหลือเป็นแค่ไทยเพียงชาติเดียวอาเซียนก็มีอินโดมาเลเซียฟิลิปปินส์เรียกง่ายๆว่าประเทศไทยของเราตอนนี้เป็นแกะดำนะครับแต่ว่าเป็นแกะดำที่ต้องสร้างความคุ้มค่านะถ้าเกิดไม่คุ้มไม่มีหน่วยงานไหนอยากซื้อแน่นอนแต่ว่าผมก็อยากให้แฟนๆได้ชมเหมือนกันนะครับก็มารอลุ้นกันว่าในช่วงโค้งสุดท้าย จะเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ดูกันในถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกของสาวไทยเราหรือเปล่าก็รอชมรอติดตามกันนะครับส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้เนี่ยเพิ่งประกาศออกมาสดๆร้อนๆกับการแข่งขันวอลเลย์บอล วี ที วี ครับที่ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพนะครับถึงกับต้องพาดหัวตัวเป้งๆเลยกับสื่อของเวียดนามครับออกมาบอกว่าคู่แข่งของสี่ทีแล้วก็ตู้เย็นเนี่ยดวลเดือดกันอีกครั้งในรายการนี้ก็ได้ออกมาหมายถึงไทยเราที่แบ่งสายเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยสื่อเวียดนามก็บอกว่าหกทีมที่รับเชิญจากนานาชาติเนี่ยได้แก่ทีม ยี่สิบเอ็ด ปีของสาวไทยเราทีมชาติไต้หวันทีมชาติออสเตรเลียสโมสรจากฟิลิปปินส์สโมสรจากเสฉวนจีนสโมสรจากรัสเซียและเวียดนามเนี่ยก็ส่งสองทีมนะครับทั้งทีมชาติชุดใหญ่และก็ทีมชาติ ยู ยี่สิบ ปีโดยเขาเนี่ยได้ออกมาพูดถึง point หลักเลยนะครับของสื่อนี้โดยเขาเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึง point หลักของการแข่งขันนี้ครับเขาบอกว่าเป็นการกลับมาของวอลเลย์บอลหญิงไทยในรอบสี่ปีนะที่ห่างหายจาก วี ที วี ครับและจะกลับมาลงแข่งขันอีกครั้งด้วยทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ปีของพวกเขาซึ่งคล้ายกับเจ้าภาพเวียดนามก็ส่งทีม ยี่สิบเอ็ด ปีเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะเสริมสร้างประสบการณ์และก็เตรียมความพร้อมสำหรับทัวร์นาเมนต์ระดับโลกในอนาคตและแชมป์เก่าก็คือคอราเบลกาจากรัสเซียนั่นเองที่สามารถเอาชนะทีมชาติชุดใหญ่ของเวียดนามในรอบชิงแบบขาดลอยสามต่อศูนย์ซึ่งมีทั้งความแข็งแกร่งซึ่งมีทั้งความแข็งแกร่งมีร่างกายที่กำยำนะครับเทคนิคการเล่นดีระบบการเล่นยอดเยี่ยมและมีมาตรฐานจากประเทศที่วอลเลย์บอลเก่งที่สุดในโลกก็คือรัสเซียเป็นหนึ่งในทีมที่ยอดเยี่ยมเลยโดยก็ได้มีการแบ่งกลุ่มออกมาแล้วนะครับกลุ่ม เอ เนี่ยเป็นทีมชาติชุดใหญ่ของเวียดนามทีมชาติออสเตรเลียสโมสรเฉฉวนจากจีนและก็สโมสรจากฟิลิปปินส์ส่วนกลุ่ม บี นะครับก็มีไทย ยี่สิบเอ็ด ปีเวียดนาม ยี่สิบเอ็ด ปีทีมชาติไต้หวันและก็แชมป์เก่าโคราเบลกาจากรัสเซียซึ่งเวียดนามก็ได้บอกว่าจากการที่แบ่งซึ่งเวียดนามก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันจากรอบแบ่งกลุ่มนี้ทีมชาติชุดใหญ่ของเวียดนามเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะครองตำแหน่งแชมป์กลุ่ม เอ ส่วนโคราเบลกาเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะที่จะเป็นตัวเต็งเป็นแชมป์กลุ่ม บี และอาจจะได้โคจรมาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศซึ่งนอกจากคู่ของเวียดนามชุดใหญ่กับสโมสรรัสเซียแล้วเนี่ยก็เป็นคู่ของทีมชาติเวียดนาม ยี่สิบเอ็ด ปีครับเจอกับทีมชาติไทย ยี่สิบเอ็ด ปีเวียดนามถึงกับบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเกมอีกหนึ่งไฮไลท์ของทัวร์นาเมนต์นี้นะซึ่งจะเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับลูกทีมของโค้ชเหงียนจองลินในการเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกชิงแชมป์โลก ยี่สิบเอ็ด ปีที่จะเกิดในอนาคตอันใกล้นี่ก็คือเรื่องราวของสื่อเวียดนามนะครับออกมาพูดถึงไทยเราออกมาพูดถึงการแข่งขันครั้งนี้ว่ามันมีไฮไลท์สำคัญเยอะมากทั้งการที่เวียดนามชุดใหญ่เจอกับแชมป์เก่าหรือว่า ยี่สิบเอ็ด ปีไทยเจอกับ ยี่สิบเอ็ด ปีเวียดนามซึ่งแค่นี้ก็ยังไม่พอครับยังมีคอมเมนต์ออกมาพูดถึงก่อนเกมระหว่างไทยจะเจอกับเวียดนามกับรุ่นเยาวชนของเรานะครับก็มีหลายคอมเมนต์เลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดเชิญไทยแล้วไทยส่งเด็กมาแข่งขันแบบนี้เนี่ยอย่าเชิญเลยดีกว่าไปเชิญสโมสรอื่นไปเชิญชาติอื่นที่เขาส่งชุดใหญ่ลงมาแข่งขันในปีหน้าคือมีคอมเมนต์แบบนี้เยอะมากนะครับผมเองก็ รวบรวมให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยครับเขาบอกว่าทีมชุดสองของไทยเนี่ยดูเหมือนว่าเมื่อปีที่แล้วพวกเขาจะมีโอกาสได้ลงเล่นและก็เก็บประสบการณ์ในรายการเนชั่นลีกร่วมกับนักกีฬาระดับแนวหน้าของทีมอย่างธนัชชาแต่ว่าตอนนั้นไม่มีพรพรรณอยู่ในทีมซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญในตำแหน่งตัวเซตและการที่น้องคนนี้เนี่ยได้มีโอกาสฝึกซ้อมและก็ลงสนามในระดับนี้ถือว่าฝีมือการส่งบอลของเขานั้นไม่ธรรมดาเลยเป็นคนที่มีความแม่นยำและความเร็วในการเซตบอลเป็นคนที่มีความแม่นยำและก็ความเร็วในการเซตบอลที่น่าจับตามองและก็มีศักยภาพที่แข็งแกร่งไม่น้อยเลยทีเดียวต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าตำแหน่ง บี หนึ่ง ของเวียดนามเนี่ยยังทำผลงานได้ไม่ดีนักซึ่งจุดนี้ถือเป็นจุดอ่อนอย่างชัดเจนและการเล่นเกมรับที่ยังขาดประสิทธิภาพก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญที่ส่งผลต่อภาพรวมของทีมทั้งสองจุดนี้ถือว่าเป็นจุดอ่อนร้ายแรงที่ยากจะหวังผลลัพธ์ที่ดีในสนามในอนาคตแต่ว่าฉันเองก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ตั้งตารอชมเกมการแข่งขันนี้มากแม้ว่าจะยังไม่สามารถคาดเดาผลการแข่งขันได้ว่าจะออกมาในทิศทางไหนแต่ฉันเองก็หวังว่าทีม ยี่สิบเอ็ด เวียดนามเนี่ยในฐานะที่ลงเล่นในบ้านจะสามารถสร้างความยากลำบากและกดดันทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ไทยอย่างเต็มที่เนี่ยแหละครับเมนนี้ก็เขาตั้งตารอดูกับเกมรุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับระหว่างไทยเจอกับเวียดนามเพราะเวียดนามก็หวังว่าอยากจะรู้กันแหละว่าชุดของเรากับชุดของเขาเนี่ยใครจะเก่งกว่ากันเพราะว่าในอนาคตต้องโคจรไปเจอกันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเวียดนามชนะได้เนี่ยก็หมายความว่าพวกเขาพัฒนาขึ้นมากกว่าเราแต่ผมเองก็ยังคิดว่าไทยเรายังเอาอยู่นะเอามาต่อที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าทีมไทยทีมนี้เนี่ยมีความแข็งแกร่งและก็น่ากลัวในเกมรุกมากซึ่งเป็นจุดสำคัญเลยที่สร้างความหวังให้กับแฟนๆชาวไทยดังนั้นถ้าเกิดจะมาคิดว่าไทยส่งทีมสำรองมาแข่งขันก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะพลังการโจมตีของไทยชุดนี้ถือเป็นการสร้างความได้เปรียบอย่างชัดเจนส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าตำแหน่งเซตเตอร์และก็ลิเบโรของทีมไทยนั้นตอนนี้ถูกมองว่ามีระดับเหนือกว่าลิเบโรในรุ่นเดียวกันของเวียดนามไปแล้วทั้งเรื่องการเล่นเทคนิคการอ่านเกมและก็ความเร็วในการตอบสนองทำให้แฟนๆชาวไทยเนี่ยรู้สึกว่ากำลังเดินหน้าพัฒนานักกีฬารุ่นเยาวชนได้ดีและก็สร้างความท้าทายให้กับเวียดนามอย่างต่อเนื่องอีกคอมเมนต์หนึ่งเลยครับเขาบอกว่าฉันเองก็ตั้งตารอการแข่งขันระหว่าง ยี่สิบเอ็ด ปีเวียดนามพบกับ ยี่สิบเอ็ด ปีไทยอย่างใจจดใจจ่อเพื่อดูว่าทั้งสองทีมนี้มีการพัฒนาในฝีมือและการเล่นมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะการอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงและก็ความก้าวหน้าในการฝึกซ้อมซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดที่ดีว่าทั้งสองชาติจะสามารถยกระดับวงการวอลเลย์บอลของตัวเองได้หรือไม่หรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่าทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามควรเสริมทัพด้วยนักกีฬาระดับหัวกะทิอย่างดังทิหงและก็อันฮาวเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็ความเก๋าเกมในการแข่งขันกับทีมไทยซึ่งจะช่วยให้ทีมเนี่ยมีโอกาสสูงในการแย่งชิงอันดับสองของกลุ่มและก็ยังจะช่วยสร้างความมั่นใจในการแข่งขันระดับสูงได้ดียิ่งขึ้นโอ้โหก็จะไปเสริมดังที่ห่องเลยนะครับโดยก็น่าจะติดทีมชุดใหญ่ไปแล้วดังที่ห่องก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่มีข้อคอรหาว่า มีฮอร์โมนเพศชายเยอะมากกว่าเพศหญิงนะครับตีหนักตีแรงแล้วรูปร่างเนี่ยเหมือนผู้ชายเลยครับแต่แฟนเวียดนามก็อยากจะเสริมแกร่งด้วยการลากเข้ามาร่วมทีม ยี่สิบเอ็ด ปีมาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งกันเลยครับเขาบอกว่ารายการ วี ที วี ครับเนี่ยมักจะเชิญทีมที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าทีมที่ไม่แข็งแกร่งมาร่วมแข่งและในที่สุดเนี่ยก็กลายเป็นสนามฝึกซ้อมให้กับนักกีฬาเยาวชนไทยอย่างเดียวเท่านั้นส่งผลให้การแข่งขันขาดความน่าสนใจและก็มาตรฐานที่ดีคิดว่าควรยกเลิกการแข่งขันรายการนี้ไปเลยจะดีกว่าเพราะไม่สร้างประโยชน์หรือว่าความตื่นเต้นให้กับแฟนเท่าที่ควรก็น่าจะเป็นจุดประสงค์หลักของรายการนี้แหละครับที่เหมือนเป็นการเชิญทีมมาร่วมแข่งขันและก็ได้ประสบการณ์ไปด้วยไม่ใช่เป็นรายการระดับอาเซียนรายการระดับโลกขนาดนั้นมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเลยครับเขาบอกว่าการที่เชิญทีมไทยมาแข่งเนี่ยก็เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้พวกเขาได้ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาฝีมือถ้าเกิดทีมชาติไทยจะลงเล่นในเนชั่นลีกจริงๆก็ควรจะไม่เชิญทีมเยาวชนไทยชุดนี้มาอีกเพราะจะเป็นการช่วยเหลือให้พวกเขาเนี่ยเก่งขึ้นโดยไม่จำเป็นและอาจทำให้การแข่งขันนี้ไม่มีความท้าทายหรือว่าเป็นธรรมสำหรับทีมอื่นซึ่งในรายการ วี ที วี ปีนี้เนี่ยมีแค่สโมสรโคราเบลกาจากรัสเซียทีมเดียวเท่านั้นที่เป็นมาตรฐานสูงส่วนทีมอื่นเนี่ยก็เป็นทีมที่ฝีมือด้อยกว่ามากจึงอยากเสนอให้เปลี่ยนทีมเยาวชนไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยออกไปแล้วแทนที่ด้วยทีมอื่นเช่นสโมสรจากคาซัคสถานก็จะสามารถช่วยยกระดับคุณภาพการแข่งขันได้มากกว่านี้นี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่ออกมาพูดถึงไทยเราถ้าเกิดให้สรุปภาพรวมของคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเองก็มีการพูดหลายแง่นะครับทั้งพูดถึงทีมไทยนะว่าแข็งแกร่งในบางตำแหน่งเช่นการเซตเตอร์ที่ถือว่ามีความแม่นยำและก็มีศักยภาพสูงแต่ก็ยังมีจุดอ่อนสำคัญที่เขาบอกว่ามีเกมรับและก็การเล่นตำแหน่ง บี หนึ่ง ที่ทำได้ไม่ดีนักนะครับก็น่าจะเป็นอุปสรรคใหญ่แหละแต่ว่าเราไม่กลัวนะครับโค้ชออสเอยอีกหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีการสเกลและคัดเลือกผู้เล่นมาเป็นอย่างดีเวียดนามเนี่ยเขากลัวน้องณัฐริกามากที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นในแมตช์ออลสตาร์เกาหลีใต้โดยรวมแล้วเนี่ยแฟนเวียดนามเองก็ยังให้ความสำคัญกับการแข่งขันนี้เป็นอย่างมากเพราะมันเป็นโอกาสที่จะได้ประเมินศักยภาพของเยาวชนของพวกเขาด้วยยังไงก็รอชมรอติดตามกันนะครับโดยตารางการแข่งขันเนี่ยก็น่าจะประกาศออกมาอีกรอบหนึ่งนี่คือการประกาศแบ่งสายเท่านั้นก็รอชมรอเชียร์น้องๆสาวไทยเรากันได้เลยเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย